ครับพี่น้องครับบอกกันแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับเสาร์นี้ ในการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับติดตามความคืบหน้าว่าเป็นจังไดแน่ในเสาร์นี้นะครับ กับการขุดเจาะบ่อน้ำที่หลังจากคลิปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับติดตาม ว่าสิเป็นยังไงครับคืบหน้าครับว่าบ่อบาดาลหลังจากคลิปผ่านไปเมื่อวานนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงเอาณปัจจุบันครับ
สวัสดีครับผมนายถาวรดวงทอง ตอนนี้ขณะนี้เจ้าบ่อบาดาลของ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขต11มาช่วยเหลือ ชายแดนของเขตที่ขอนแก่นครับผม ตอนนี้เจาะไป87เมตรครับผม ก็น้ำไหลครับผม
พอน้ำแล้ว
ครับพอน้ำแล้วน้ำปริมาณน้ำประมาณ36คิว
ครับ โอ้พอใส่เนาะในชุมชนประมาณจัก100 200หลังคานี่
ครับครับโอเคครับแค่ ประมาณ300หลังคาเรือนขึ้นไป
โอ้
บ่หมดครับ
ถือว่าเป็นบ่อที่ใหญ่พอสมควร
ครับครับ
เอาหัวหน้าผ้ายางเบิงจักบาทนะครับว่าบ่อน้ำ ไอ้เนี่ยเอา เชิญครับ อันนี้เป็นน้ำจากดินมาครับนี่
น้ำจากชั้นข้างล่างครับจากชั้นล่างเลยครับ
พุ่งเลยตัวนี้เนาะ
ครับน้ำไหลครับ ประมาณน้ำ36คิวประมาณ36คิวได้ครับ น้ำ
พี่น้องนะครับ
ค่าน้ำเท่าไหร่ครับค่าน้ำเท่าไหร่
270นี่ครับ
ค่าน้ำอยู่ประมาณ270 ครับผม
270
มันกันสนามถือว่าหลายเนาะ
หลาย
ถือว่าหลาย
ตามที่เคยเจาะมา แถว โกสุมนี่มีบ่อยครับที่หลายสูง
ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องน้ำเนาะ
ครับครับ
เป็นความโชคดีของพี่น้องน้ำที่นั่นอยู่ ลงไปตอนนี้80เท่าไหร่ก่อน
87ครับ
87 เมตร ถือว่าพอใส่แล้วน้ำบ่ลงต่อเลยมันบ่
ครับครับบ่ลงครับ
บ่ลงต่อมันเป็นน้ำก้อยหรือน้ำมันดูเบิ่งค่าน้ำของน้ำ
ค่าน้ำดีครับค่าน้ำดีเป็นน้ำจืดครับไม่เป็นน้ำกร่อย
สามารถดื่มกินได้เลยตอนนี้
ครับสามารถดื่มกินได้เลยครับ ต้องผ่านทั้งของกันครับต้องผ่าน
แมนครับแมนทุกอย่างก็ต้องผ่านการกลั่นกรองสักก่อนนี่คือทีมงาน
ตอนนี้กำลังตวงอยู่36คิวนี่ที่เขาเข้าไปก่อนนะ
ครับ
บางครั้งอาจจะมากกว่านี้
โอ้ยังค่าของมันคือปรับประมาณการว่าขึ้นลงเนาะ
แม่นครับแม่น
ขึ้นลงเท่าใด
เพราะว่าสายตาอยู่30ไป มันก็ได้เอาเครื่องมาตวงครับ
ครับผมเป็นการแต่ละขั้นตอนคุณ
ปริมาณ
มีผู้มา พิสูจน์มา กินแล้ว
แล้วหลังต่อไปนี่ก็จะมีหน่วยเทสน้ำเข้ามาอีกหนึ่งครับ
ครับผม
ก็มีหน่วยเทสน้ำเข้ามาอีกหนึ่ง ที่แน่นอนก็คือหน่วยเทสน้ำ
ในนามผมในคนพื้นที่กับต้องขอขอบคุณนะครับทางทีมงานกรมทรัพย์นะครับที่เขามาเบิงแย้งโครงการนี้นะครับ
โอ้โหทางออกมันก็น้ำฝนตกเลย
โอ้อันนี้คือน้ำใต้ดินโดยเฉพาะน้อยๆเนาะว่ามัน
แม่นแม่นครับแม่นครับ
โอ้ถือว่าหลาย
ถือว่าหลาย
เลยล่ะ
ผมมีน้ำซอยเลยครับ
ครับ
ปริมาณน้ำหลายเขตที่สุมเฮานี่ก็
ครับ
คือบ่อนี่
ที่ปกติเราพื้นที่แถวนี้แต่ก่อนหมู่ผมคิดว่ามันเป็นบ่อมันเป็นดินเค็ม นะครับ
บ่เข้ม
คนมาแล้วนี่ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นนาเอียดไหมท่าน
ใช่ครับ
แถวนี้เป็นนาเอียดก็เลยมีความย่านความเสี่ยงว่า
บางครั้งอาจจะเจาะบ่ถึงมั้งครับ
แม่นบ่
เจาะบ่ถึง
บางเทื่อหน้าดินมันอาจจะสูงเนาะพวกเกลือมันอาจจะสูงเนาะ
ครับครับ ความเข้มจะอยู่เลิกครับ ความเข้มจะอยู่เลิกจากบ่อ ถ้าเลิกทะเลมีโอกาสเข้มแต่พื้นที่มันเข้มครับเป็นพื้นที่
ว่าน้ำดีเลยเหรอเนาะ
ครับผม
นี่ที่ผ่านมาเนี่ยผมใส่โครงการของบ่อเก่าบ่อประปาเก่าตัวนี้มันจะเป็น มันจับเกลือไหมครับจับเป็นเกลือ
มันเป็นไอ้หินปูนครับ
แม่นครับ หินปูนเพราะฉะนั้นถ้าสิเปลี่ยนกอง ไปมาบ่ไหว เปลี่ยนกองดูอะไรบ่ไหว นะครับนี่เป็นบ่อใหม่ที่ทางทีมงานทางเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ หรือว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะเนาะ
ครับขั้นตอนสุดท้ายครับผม
เดี๋ยวไปถามพ่อตากันแล้วว่าเราซีมแล้วเป็นไงนะ
ครับครับ
เป็นไงพ่อตาซิมเบิ่งน้ำแล้วเป็นไง
ซิมเบิ่งแล้ว
ว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผมปิดบ่อนั่นเอาบ่อนี่ใส่
บ่อเข้มปิด
บ่อเข้มปิดเลยบ่อนั่นบ่ได้
ปิดเลย
บ้านหอท่อไหม ท่อประปานี่ท่อ นิ้ว
อันนี้เป็นน้ำจากใต้ดินนะพี่น้องเด้อนะครับน้ำที่ ดูดมาจากใต้ดิน
แต่ยังดีแท้
มันยังแดงอยู่ครับยังไม่สีแดง น้ำมันใสอยู่ ผมมักเสียงมันบ่คือตัวนั้นได้
กินได้
ต้องคิดตัวนั้น
กินได้นะครับ
ได้เลย
คือว่า
ทายังเอาว่าจะได้ บ่เข้ม ปิดตัวนั้นปล่อยน้ำตัวนี้ขอทอไล่น้ำตัวนั้นออก ไล่น้ำตัวนี้
โชคดีครับพี่น้องได้ทั้งน้ำหลาย
นี่ หันมันนอนแล้วห้ามกินได้เลย ใส่กับน้ำ
มีเครื่องมันมีเครื่องกรองอีกทีนึง
บ่มีรสจาง ใส่กับน้ำแข็ง อันนั้นมันใส่บ่ได้ ถ้าอาบกันนะ
ถูสบู่เป็นฟองเมื่อวานก็ได้ยินเสียงเคียงเวินๆฝนมาเลยเศร้า
ครับมาเสียวไอ้แล้วจะขึ้น
ว่าสิเบือนได้แล้วกลางคืน พอแล้วเศร้านี้ได้ลงอีกจักทอนครับเศร้านี้
ต่อเก้าครับเพราะว่าล่างบ่อครับ
โอ้เมื่อวานนี่คือพอแล้ว
ครับผม
เพิงแล้วแต่ว่ามีการล้างบ่อว่าสิล้างมันแล้วมันบ่แล้ว
ครับฝนมา
ฝนใหญ่มาขึ้นฮอด5 ทุ่มพี่น้องนะครับฮอด5-6 ทุ่ม นี่เป็นการเทสระบบ เป็นรอบสุดท้ายเนาะ
ครับผม
การล้างบ่อครับพี่น้องเริ่มน้ำเริ่มใสออกมาแล้วครับ ทีมงานจากกรมทรัพย์นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำใต้ดินครับ โอ้ถือว่าหลายเลยเนาะ ถ้ามันสูงสิมันดำหน้าได้เฮ็ดนาปังได้หมดแล้วนั่น
ได้แล้วครับ
ทีมงานผู้บ่าวเขามีความพอใจสำหรับในบ่อของเขา ในการขุดเจาะ ขุดยากบ่
ก็บ่ยากบ่ง่ายครับ
สำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
นั่นอยู่พ้อน้ำแต่จักโมงพ้อน้ำพ้อตาน้ำ
เมื่อวานประมาณ บ่าย 2บ่าย 3นี่แหละครับ
บ่าย 2บ่าย 3ลงในประมาณจักเมตร
ไอ้ลึกก็
ที่ไปพ้อน้ำตอนนั้น
ช่วง50ถึง60นี่แหละครับ
โอ้50 60 เมตร
มัน ไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าถือว่าพอใส่เนาะน้ำในบ่อของเฮานี่
ครับ
นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการล้างบ่อ
ครับ
ส่วนทีมงานทางนี้ก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถแล้ว
เก็บอุปกรณ์เมียน
ขึ้นไปบริการพี่น้องทางหน้า
ครับ
นำพาความเจริญนะครับสิ่งที่ขาดบ่ได้อีหลีก็คือ
น้ำ
น้ำไฟ
ครับ
พื้นไฟฮอดใสน้ำดีฮอดใสนั่นล่ะ คือความต้องการของพี่น้องอยากเฮ็ดการเกษตรน้ำมื้อละเสียมื้อแล้วบ่ เสียมื้อแล้วกินได้เลยแต่ว่าต้องผ่านเครื่องกรองจักหน่อยหนึ่งเพื่อความสะอาด
ใช่แม่นครับ
ผ่านเครื่องกรองจักหน่อยเพื่อความสะอาดของ อยู่เอาขอบคุณทีมงานเด้อนะครับขอบคุณทีมงาน นะครับที่เข้ามา ถือการน้ำมีดีครับเมื่อวานพากันยางวัดยางเอาเหล็กวัดนะครับวัดตรงพื้นที่บอกว่าตาน้ำมันมีอยู่ตรงจุดนี้พอดีและพี่น้องต้องการก็คือต้องการพิกัดของคน ตรงทางนี้พอดีนะครับพี่น้องนะครับอยู่ที่ดอนปูตาเมื่อวานนี่ ไอ้พญจำกับทีมงานนะครับอันนี้คือยังไงนี่
นี่วัดค่าสารละลายร่วมครับของน้ำ อยู่ที่287ครับ ถือว่าปกติครับที่
สามารถนำมาเป็น น้ำอุปโภคบริโภคได้
ครับ
หรือกินได้เนาะ ค่าของน้ำของเจ้าหน้าที่เพิ่นครับความรู้เล็กน้อยนะครับที่ ไม่กับพี่น้องในเบื้อง งานคือว่า เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถนะครับเพราะว่าประสบผลสำเร็จ บ่ได้ง่ายบ่คือทางอื่นเนาะหาลังมองจอ บ่ได้แล้ว ได้ง่ายไป จอหมองอื่นอีก
ครับมันแล้วแต่พื้นที่ครับ
ในน้ำพื้นที่นะครับก็ดีใจครับ ที่ ได้ยินผู้เฒ่าไปบอกสู่ฟังในหมู่บ้านนี่แหละว่า พ่อตาน้ำพอดี อันนี้มีแนวดันมาเลยหรือน้ำออกมาเอง
อันนี้เอาลมเป่าครับ
ใส่ลมเป่าข้างล่างเพื่อล่างบ่อเนาะ คันน้ำบ่ไหลเหมือนเลยเด้ มันบ่ปัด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 เลยเด้
แม่นครับ
พื้นที่ครับพี่น้อง มีขั้นตอนของเพิ่นครับ นี่คือใช้เครื่องวัดน้ำ นำน้ำออกมา มาวัดค่าของน้ำ ถือว่ายุติการเจาะ แต่ตอนนี้ในขั้นตอนนี้ก็คือในขั้นตอนการเป่าครับ อยู่ในระดับความลึกอยู่ 87 เมตรครับ พ้อน้ำตั้งแต่ระดับ 50 เมตรนะครับ พ้อน้ำแล้วก็ขุดลงไปเรื่อยๆ พ้อบ่อน้ำลงไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้น้ำเพียงพอต่อการใช้ อย่างที่หัวหน้าทีมงานเพิ่นยืนยันว่าประมาณ 300 ครัวเรือนได้ใช้ได้แบบสบายๆ ครับ แต่จะได้พี่น้องก็ใช้ในความประหยัดกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าน้ำ บ่ว่าสิน้ำบนดิน น้ำใต้ดิน มันก็มีโอกาสหมดได้คือกัน ถ้าพี่น้องใช้แบบฟุ่มเฟือยครับ ก็สิเปลี่ยนขึ้นใส่ถังที่ผมเคยเฮ็ดนะครับ กับทีมงานผู้นำหมู่บ้านนะครับ และผู้รับเหมาเอามาลงนะครับ จะขึ้นถังข้างบนนี่แหละพี่น้องนะครับ ที่อยู่ตรงศาลา ศาลานี่คือศาลากลางหมู่บ้านนะครับ ศาลาหมู่บ้าน ศาลาประชาคม หรือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ครับพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ มาเบิ่งความสำเร็จนะครับ ในการขุดเจาะบ่อน้ำ น้ำออกหลายครับพี่น้องครับ เอาฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ครับ ครับผม เอาตามสบายครับ ตามสบาย ทีมงานถือว่าประสบผลสำเร็จ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการล้างบ่อนะครับ ล้างบ่อเสร็จสิ้นเก็บอุปกรณ์ครับ ที่สิกลับสู่หมู่บ้านอีกเทื่อหนึ่ง จะได้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานของทางกรมทรัพย์นะครับ ที่ขอบคุณทางรัฐบาล ขอบคุณทุกภาคส่วนครับ ที่มีส่วนร่วมด้วยซอยกันนะครับ ให้กับโครงการเพื่อปากท้องของพี่ของน้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นบ่อบาดาล บ่ว่าสิเป็นน้ำไฟเพื่อการเกษตร ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็ขาดบ่ได้ก็คือน้ำนะครับ เป็นสิ่งหล่อเลี้ยง คันมีน้ำแล้ว คันน้ำดี เฮ็ดอิหยังก็ได้ครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งให้กำลังใจนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ ให้กำลังใจสำหรับผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคลิปดีๆ สินำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ฝากกดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับ ช่องยงยุทธ ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ เอาไว้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง